ในอุเทศว่า มิตรผู้ยิ่งด้วยคุณธรรม มีปฏิภาณได้แก่ มิตรผู้ยิ่งด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ ในคำว่ามีปฏิภาณนี้ บุคคลผู้มีปฏิภาณมีสามจำพวกคือ ผู้มีปฏิภาณเพราะอาศัยปริยัติหนึ่ง ผู้มีปฏิภาณเพราะอาศัยปริปุจฉาหนึ่ง ผู้มีปฏิภาณโดยการบรรลุหนึ่ง ผู้มีปฏิภาณเพราะอาศัยปริยัติเป็นไฉน บุคคลบางคนในศาสนานี้ เล่าเรียนพระพุทธพจน์คือ สุตตะ เคยยะ วยาการณะ คาถา อุทานะ อิติวุตกะ ชาตกะ อัพภูตธรรม เวทละ พระพุทธพจน์ย่อมแจ่มแจ้งแก่บุคคลนั้น เพราะอาศัยการเล่าเรียน บุคคลนี้ชื่อว่า ผู้มีปฏิภาณเพราะอาศัยปริยัติ ผู้มีปฏิภาณเพราะอาศัยปริปุจฉาเป็นไฉน บุคคลบางคนในศาสนานี้ เป็นผู้สอบถามในอรรถ ในมรรค ในลักษณะ ในเหตุ ในฐานะและอาฐานะ อรรถเป็นต้นย่อมแจ่มแจ้งแก่บุคคลนั้น เพราะอาศัยการไต่ถาม